น้ำน้ำแก้กระหายชุ่มช่ำชื่นกายชุ่มช่ำชื่นใจ น้ำน้ำอยู่ตรงไหนน้ำไหลผ่านไปให้ความสมบูรณ์สิ่งอันจำเป็นเห็นกันทั่วไปรู้กันมากมายใครก็ต้องการเอื้อและอารีไม่มีปากเสียงธรรมชาติเรียงร้อยความผูกพัน
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีชิมเจียวครับ คุณผู้ชมครับเช่นเคยนะครับก่อนเริ่มข่าวผมมีข่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวนบริจาคนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลนะครับชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลเลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก นะครับธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลครับ ในขณะที่ความคืบหน้าในการก่อสร้างฝายชะลอน้ำแบบกึ่งถาวรของทหารภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกานะครับตามโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติเพื่อฟื้นฟูดูแลป่าน้ำนะครับและเป็นการชะลอน้ำสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าด้วยครับ นี่แหละครับ ฝายชะลอน้ำที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารจากกรมรบพิเศษที่สองหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษก่อสร้างมีความคืบหน้าไปมากนะครับโดยทหารได้ใช้วิธีเดินเท้าในลักษณะกองทัพมดเข้าสู่ป่าชั้นในของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาเพื่อลำเลียงวัสดุในการก่อสร้างพร้อมยุทโธปกรณ์นะครับเพื่อดำเนินการก่อสร้างฝายทั้งแบบถาวรและกึ่งถาวรเพิ่มเติมอีกหนึ่งฝายครับพันเอกเชษฐาตรงดีผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่สองหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพร้อมคณะได้เดินเท้าลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการฝายชะลอน้ำแบบกึ่งถาวรตามโครงการฟื้นฟูต้นป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติด้วยตนเองนะครับส่วนโป่งอาหารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดทำขึ้นให้กับสัตว์ป่าเพิ่มเติมอีกสองแห่งซึ่งก็มีร่องรอยของสัตว์ป่ากินโป่งจำนวนมากถือว่าโครงการนี้ประสบผลสำเร็จอย่างดีนะครับโดยพื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงขณะนี้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสามารถจัดทำฝายไปแล้วกว่า สองร้อย ฝายครอบคลุมพื้นที่ป่ากว่า สองแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ด้วยครับ อย่างไรก็ตามข่าวภูมิภาคของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารในการปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าช่วงนี้หลายพื้นที่จะขาดแคลนน้ำทำการเกษตรแต่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเกษตรกรก็ไม่ได้ย่อท้อเลยนะครับพยายามหาพืชผักผลไม้ที่ทนกับสภาพอากาศและดินที่แห้งแล้งมาปลูกทดแทนจนประสบความสำเร็จพัฒนาเป็นแปลงเกษตรสมัยใหม่สร้างรายได้อย่างงดงามนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเกษตรกรรายนี้ปลูกพืชอะไรเราไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับแปลงเกษตรของนายธีรเกียรติทะแพงพันธ์เกษตรกรตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับที่ทดลองปลูกแคนตาลูปและแตงโมไร้เมล็ดกว่าหนึ่งร้อยไร่โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ในแนวทางเกษตรชีวะผสมผสานเข้าด้วยกันจนประสบความสำเร็จ แม้พื้นที่แห่งนี้จะประสบปัญหาภัยแล้งก็ตามนะครับนายธีรเกียรติเล่าว่าแคนตาลูปพันธุ์สีทองรวมไปถึงแตงโมไร้เมล็ดนะครับเป็นผลไม้ที่ชอบอากาศร้อนชอบดินทรายจึงเหมาะสมกับสภาพพื้นที่แต่ต้องอาศัยเทคนิคในการปลูกสมัยใหม่เข้ามาใช้นะครับทั้งเรื่องของระบบน้ำการให้ปุ๋ยและการใช้ชีวภาพเข้ามาเสริมเพื่อให้ เป็นผลไม้ปลอดสารพิษโดยมีทั้งปลูกในโรงเรือนเพื่อควบคุมป้องกันศัตรูพืชนะครับและควบคุมคุณภาพการผลิตและปลูกแบบนอกโรงเรือนในบางฤดูเพื่อประหยัดต้นทุนแบ่งพื้นที่การปลูกคือแคนตาลูปสามสิบห้าไร่และแตงโมไร้เมล็ดอีกกว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับและแบ่งเป็นรุ่นเพื่อให้ผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องเก็บขายได้ตลอดทั้งปีนะครับสำหรับผลผลิตหากขายหน้าไร่ก็จะได้กิโลกรัมละสี่สิบบาทแต่หากขายตามแหล่งท่องเที่ยวราคากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับในขณะที่ด้านการตลาดก็มีอยู่สองระดับนะครับทั้งตลาดในชุมชนและวางจำหน่ายตามจุดท่องเที่ยวและอยู่ระหว่างการขยายช่องทางตลาดไปอย่างต่างประเทศนะครับเช่นมาเลเซียและสิงคโปร์คุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถแวะเข้าไปชมแปลงเกษตรสมัยใหม่เพื่อเรียนรู้การปลูกพืชได้และสามารถแวะชิมพร้อมซื้อกลับไปรับประทานได้ตลอดครับตั้งอยู่ที่ริมถนนสายน้ำพุบ้านห้วยต้นห้างติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยสำนักไม้เต่งด้านทางทิศใต้จังหวัดราชบุรีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถไปเที่ยวชมรวมไปถึงอุดหนุนแตงโมแล้วก็แคนตาลูปได้นะครับ นอกจากการหาพืชผักผลไม้ที่สามารถทนกับสภาพอากาศและดินที่แห้งแล้งมาทดลองปลูกแล้วนะครับในช่วงหน้าแล้งแบบนี้เกษตรกรก็ต้องหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้กันด้วยอย่างกลุ่มแม่บ้านที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็หันมาคั่วถั่วลิสงขายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยครับ กลุ่มแม่บ้านในวัยกลางคนและผู้สูงอายุบ้านหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรวมกลุ่มกันหารายได้เสริมในช่วงหน้าแล้งโดยการคั่วถั่วลิสงสมุนไพรแบบโบราณบรรจุส่งขายตามร้านค้าในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาทอีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนที่ร่วมกิจกรรมอีกด้วยนะครับการยึดอาชีพเสริมคั่วถั่วลิสงบรรจุส่งขายนี้นะครับสามารถทำได้ตลอดทั้งปีไม่ต้องลงทุนมากมีเพียงเงินทุนในการซื้อถั่วลิสงโดยเริ่มแรกเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางกลุ่มได้นำเงินพัฒนาบทบาทสตรีประมาณ สี่พัน บาทนะครับมาตั้งเป็นกลุ่มผลิตถั่วลิสงสมุนไพรส่งขายในอำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอเขื่องในได้รับการตอบรับจากร้านค้าเป็นอย่างดีเลยนะครับจนต้องผลิตเพิ่มปัจจุบันส่งขายตามร้านค้าในสามจังหวัดคือศรีสะเกษยโสธรและอุบลราชธานีส่วนวิธีการทำจะยึดการคั่วถั่วลิสงแบบโบราณโดยนำทรายมาเทใส่กระทะจนร้อนแล้วนำถั่วลิสงตากแห้งลงไปคั่วใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็สุก เมื่อเมื่อสุกแล้วก็จะนำใบเตยลงไปคั่วด้วยเพราะจะทำให้กลิ่นหอมการคั่วแบบโบราณนี้จะทำให้ถั่วไม่ไหม้ก่อนสุกนะครับยังคงทนความกรอบและเก็บไว้ได้นานอีกด้วยครับ ก็ถือเป็นการหารายได้ที่ดีเลยนะครับ คุณผู้ชมครับปิดท้ายช่วงนี้เราไปที่จังหวัดบึงกาฬกันบ้างนะครับชาวบ้านใช้เวลาว่างในช่วงหัวค่ำออกหาแมงกินูนแดงไปทำเมนูอาหารป่ารับประทานภายในครอบครัวนะครับส่วนที่เหลือก็จะนำไปขายสร้างรายได้ส่วนวิธีการจับจะทำอย่างไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
นี่ตัวนี้สิเฮียก้อนเลย
นี่นะนี่หลายๆตัวนี่นะ
อุ้ย
นี่แหละครับวิธีการจับแมงกินูนแดงนะครับของชาวบ้านตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเรียกว่าอุปกรณ์ครบครันเลยนะครับทั้งไฟฉายติดหน้ากากไม้ยาว สามถึงสี่ เมตรด้านปลายมัดด้วยขวดพลาสติกที่ตัดออกครึ่งหนึ่งปากพลาสติกมีถุงพลาสติกใสครอบอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็แย่ขึ้นไปที่ตรงใบอย่างนี้แหละครับตรงที่แมงกินูนกำลังกินใบอ่อนเพื่อให้แมงกินูนตกลงมาในขวดชาวบ้านบอกว่าช่วงต้นฤดูฝนและสภาพอากาศที่อบอ้าวอย่างนี้นะครับในป่าชุมชนของหมู่บ้านจะมีแมงจีนูนแดงนะครับขึ้นมาจากดินแล้วไต่ขึ้นไปกินใบอ่อนเป็นจำนวนมากทุกปีจะมีชาวบ้านมาเก็บแมงจีนูนแดงไปประกอบอาหารเช่นคั่วหรือตำน้ำพริกหากเหลือก็จะนำไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะครับโดยจะใส่ถุงพลาสติกใส ไปขายในตลาดนะครับถุงละสามสิบบาทวันหนึ่งก็จะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาท แมงกินูนหรือแมงอีนูนนะครับเป็นแมลงปีกแข็งสีน้ำตาลรูปร่างคล้ายกับแมลงทับตัวเมียมีรูปร่างใหญ่กว่าตัวผู้นะครับเมื่อเข้าสู่หน้าแล้งหรือมีฝนตกลงมาก็จะมีแมงกินูนมากเป็นพิเศษ กลางคืนชาวบ้านจะไปหาแมงกินูนกันโดยใช้ไฟส่องล่อนะครับซึ่งแมงกินูนที่มีตัวขนาดใหญ่จำหน่ายได้ราคาสูงถึงหนึ่งร้อยตัวต่อห้าสิบบาทเลยครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลายๆที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลบัญชีเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ มีอีกหลายๆที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับจะอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ เสียงชาวบ้านวันนี้นะครับคุณผู้ชมจำเหตุการณ์อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตกลงไปในร่องท้องถนนที่เกิดการทรุดตัวที่จังหวัดปทุมธานีได้ไหมครับมีผู้เสียชีวิตด้วยล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีสั่งตรวจเข้มถนนริมคลองที่ทรุดตัวแล้วคาดว่าหนึ่งเดือนจะซ่อมแซมเสร็จครับ ผิวถนนเลียบคลองระบายน้ำที่เก้าฝั่งตะวันออกจังหวัดปทุมธานีนะครับเกิดการทรุดตัวและสไลด์เป็นทางยาวประมาณสิบห้าเมตรลึกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรกว้างประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับจนทำให้อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตกร่องถนนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บก่อนหน้านี้โดยเส้นทางดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับคาดว่าจะซ่อมแซมแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนสำหรับสาเหตุของการทรุดตัวนายพงศธรสัจจชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าเกิดจากโครงสร้างของถนนที่เปราะบางนะครับและการขุดบ่อดินจำนวนมากโดยมีรถบรรทุกดินนะครับเข้ามาใช้เส้นทางดังกล่าวซึ่งไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้จึงกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบการบรรทุกน้ำหนักของรถบรรทุกอย่างเข้มงวดเลยครับ
โครงสร้างถนนเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่เปราะบางมาก นะประกอบกับน้ำเลี้ยงในคลองเนี่ยซึ่งใน การศึกษาของสำนักชลประทานที่สิบเอ็ดนะฮะเขามีเอกสารไว้ว่าน้ำที่จะเลี้ยงในคลองเนี่ยมันต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบจากผิวถนน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าขณะนี้เนี่ยน้ำถึงก้นคลองวันนี้เพิ่งปล่อยเข้ามาอีกนะฮะ เข้ามาเพื่อเพิ่มเพื่อยัน สร้างระบบนิเวศให้มันสมดุล นะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างถนนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องน้ำหนักการบรรทุกน้ำหนักนะในเรื่องของบ่อดินต่างๆซึ่งมีเกิดขึ้นมากมาย เพื่อรองรับการก่อสร้างในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมันมากขึ้นนะครับแล้วก็ บางส่วนเนี่ยก็ประพฤติอาจจะทำไม่ถูกต้องตามระเบียบนะต้อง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 พูดกันตรงๆในตรงนี้นะผมขอร้องว่าภาคประชาชนเนี่ยต้องเข้ามาช่วย ให้ข้อมูลเราด้วยบ้าง
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับได้เดินทางไปตรวจสอบการตั้งด่านชั่งน้ำหนักลอยของสำนักงานทางหลวงชนบทที่หนึ่งจังหวัดปทุมธานีนะครับและคอสะพานทรุดตัวที่ถนนเลียบคลองสิบสี่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับมีสภาพเป็นหลุมขนาดใหญ่ลึกวัดได้สี่เมตรเบื้องต้นสำนักงานทางหลวงชนบทที่หนึ่งนำป้ายสัญญาณเตือนมาติดตั้งเป็นพื้นที่อันตรายอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมครับ หากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ทางข่าวภูมิภาคของเราก็จะมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไปนะครับ พาไปดูคุณแม่หัวใจแกร่งจังหวัดอุทัยธานีกันบ้างนะครับต้องเลี้ยงลูกพิการสามคนเพียงลำพังนะครับจากเงินที่ขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลมีฐานะยากจนนะครับโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นและซ่อมแซมที่พักอาศัยเร่งด่วนแล้วครับ นางจิตติมารู้อยู่ผู้เสียสละเลี้ยงลูกพิการสามคนนะครับด้วยการขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลมีรายได้งวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแม้จะมีรายได้น้อยแต่ก็ไม่ทอดทิ้งบุตรนะครับโดยวันนี้ได้รับการช่วยเหลือจากนายวิสิทธิ์คูรัตนเวชนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานีได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลอุทัยธานีเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อนำเงินไปเลี้ยงดูบุตรพิการทั้งสามคนโดยมีหนึ่งคนนะครับที่ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุทัยราช อุทัยธานีนะครับนอกจากนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานียังลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านของนางจิตติมาด้วยโดยเป็นบ้านชั้นเดียวมุงหลังคาด้วยสังกะสีเก่าๆโดยจังหวัดอุทัยธานีได้มอบหมายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยโดยด่วนและช่วยเหลือครอบครัวนางจิตติมาต่อไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านใดมีความประสงค์อยากช่วยเหลือครอบครัวของนางจิตติมารู้อยู่ สามารถบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาอุทัยธานีนะครับ ชื่อบัญชีจิตติมารู้อยู่ เลขที่บัญชีนะครับ หกหนึ่งเก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
จังหวัดตราดระดมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขุดลอกท่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากบริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหนึ่งสี่แปด เนื่องจากในพื้นที่อำเภอเมืองตราดมักมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำเมื่อมีฝนตกลงมามากรวมทั้งกำจัดเศษตะกอนดินที่อุดตันทางระบายของน้ำและใช้ถังดักไขมันก่อนระบายน้ำลงสู่คลองบางพระ นายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยจังหวัดลำปางขึ้นบินสำรวจพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยซึ่งมีเนื้อที่กว่า เจ็ดแสน ไร่พบว่ามีประชาชนบุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อทำการเกษตรจำนวนมากซึ่งทางอุทยานกำลังมีการสำรวจแนวเขตพื้นที่ป่าสงวนและพื้นที่ทำกินของชาวบ้านโดยห้ามประชาชนเข้าไปทำการบุกรุกทำลายป่าอย่างเด็ดขาดเพราะว่าปัจจุบันพื้นที่ป่าเหลือน้อยและมีสภาพเสื่อมโทรมลง จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานมหกรรมจำหน่ายสินค้าโอท็อปกลุ่มเบญจบูรพาสุวรรณภูมิได้แก่จังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วนครนายกสมุทรปราการและจังหวัดฉะเชิงเทราเพิ่มช่องทางการตลาดสร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการที่บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชจังหวัดชลบุรีโดยจัดจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้มีผู้ประกอบการโอท็อปและจำหน่ายสินค้าต่างๆจำนวน ห้าสิบ รายมาจัดแสดงทั้งอาหารเครื่องแต่งกายและของใช้สมุนไพร นายชยพลทิติศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์มอบแนวทางการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาเยาวชนและการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเครือข่ายจากทุกอำเภอเข้าร่วมประชุมกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
หนึ่งในภูธรวันนี้นะครับผมจะพาไปที่บ้านโคกสง่าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ยึดอาชีพการแสดงงูที่เสี่ยงอันตรายนะครับที่ผ่านมาจึงมีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่แสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเริ่มมีเด็กๆขึ้นเวทีแสดงเพิ่มมากขึ้นติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
ลีลาการแสดงชกมวยกับงูอย่างคุ้นเคย ไม่กลัวอันตรายของน้องเต้และเด็กๆบ้านโคกสง่า ตรึงสายตานักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมการแสดงคนชกมวยกับงูที่จัดขึ้นภายในหมู่บ้าน เด็กชายณัฐพงษ์บำรุงเพชรหรือน้องปังปอน เป็นอีกคนที่เริ่มเรียนรู้วิธีแสดงกับงู จากคุณตาสมบัติโนนทิง นักแสดงงูจากชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยบ้านโคกสง่า ทำให้เขาซึมซับและคุ้นเคยกับภาพคุณตาใช้ชีวิตอยู่กับงู จนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว การฝึกฝนซ้อมชกมวยกับงูของน้องปังปอน เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่อายุสี่ขวบ โดยฝึกกับงูไม่มีพิษ ถึงแม้บางครั้งที่ขึ้นทำการแสดงถูกฉกบ้าง แต่ไม่คิดจะเลิก
กลัวไหมคะตอนนั้น
ไม่ครับ
ทำไมถึงไม่กลัวเพราะอะไร
เพราะเห็นเพื่อนโดนกัดมาแล้วก็เลยไม่กลัวครับ ผมดีใจที่ ได้ สืบทอด จากตาครับ
สมบัติโนนทิง คุณตาของน้องปังปอนเล่าว่า กว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มีอาชีพเร่ขายยาสมุนไพรถอนพิษงูไปตามหมู่บ้าน โดยนำงูไปแสดงเพื่อดึงดูดให้ชาวบ้านออกมาซื้อยาสมุนไพร ต่อมาทุกครัวเรือนในบ้านโคกสง่าเลี้ยงงู และรวมกลุ่มเป็นอาชีพหลักของหมู่บ้าน จึงสมัครเป็นนักแสดงชกมวยกับงู ที่ชมรมงูจงอางบ้านโคกสง่า เป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัว ด้วยความภาคภูมิใจในอาชีพนี้จึงถ่ายทอดให้แก่น้องปังปอน และเด็กๆในหมู่บ้าน เพราะอยากให้การแสดงงูจงอางยังอยู่คู่หมู่บ้านโคกสง่า
มันต้องมีครับ ต้องมีไปเรื่อยๆถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องมีไปเรื่อยๆต้องมีต้องมีคนสืบทอดไปเรื่อยๆเลยล่ะ ถ้าความในใจของลุงเนี่ยถ้ามี รุ่นใหม่อย่างรุ่นลูกรุ่นหลานเขานี่มีความสามารถจะมาโชว์อย่างนั้นอย่างนี้ได้นี่อยากให้ไปเรื่อยๆไปอย่างนี้
ปัจจุบันเด็กรุ่นหลังสนใจแสดงชกมวยกับงูเพิ่มมากขึ้น เริ่มต้นจากงูทางมะพร้าวฝึกฝนการแสดงเพราะไม่มีพิษ เด็กที่โตขึ้นมาหน่อยจะใช้งูจงอาง การแสดงทุกครั้งต้องไม่ประมาทมีสติ เพราะนักแสดงงูหลายคนเคยถูกงูฉก แต่ความเคยชินและความผูกพันทำให้เด็กในหมู่บ้านโคกสง่าไม่กลัวงู พวกเขาบอกว่าถึงแม้งูจงอางจะมีพิษร้ายแรง แต่หากไม่ไปทำร้ายงู งูก็จะไม่เข้ามาทำร้ายคน
ตอนนี้น้องเต้อายุกี่ขวบคะ อ๋ออายุห้าขวบ ค่ะแล้วน้องเต้แสดงแสดงชกมวยกับงูมานานหรือยังคะจำได้ไหมคะ อ๋อเพิ่งแสดงขึ้นไปกี่รอบแล้วคะ อ๋อยังไม่ได้ขึ้น แต่มีมีรอบที่ไปขึ้นอยู่ด้วย เล่นกับงูอะไรคะที่ใช้แสดง อ๋องูสา
การแสดงคนชกมวยกับงูของชมรมงูจงอางบ้านโคกสง่าเปิดแสดงทุกวัน รอบการแสดงขึ้นอยู่กับจำนวนนักท่องเที่ยว แต่ละคนที่ทำการแสดงจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมและร่วมบริจาค ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมจำนวนมาก พวกเขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนช่วงนอกเทศกาลรายได้ไม่มากนัก แต่พวกเขาก็ยังรักที่จะทำการแสดง โดยมีน้องปังปอนและเด็กๆในหมู่บ้าน เป็นความหวังของหมู่บ้านโคกสง่า ที่จะสืบทอดศิลปะการแสดงชกมวยกับงูจงอาง อสรพิษร้ายที่มีให้ชมเพียงแห่งเดียวในโลก ให้คงอยู่สืบไป ปกรณ์ จีนันทุยาถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน
แม่เห็นแล้วก็หวาดเสียวแทนนะครับคุณผู้ชมที่ไม่ได้รับการฝึกฝนก็อย่านำไปลอกเลียนแบบนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค เอ็น บี ที ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยบรรยากาศงานมหกรรมว่าวประเพณีอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมีนักแข่งว่าวนำว่าวสวยงามแปลกตาและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนเซาะคราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊กและรอยไทยไอเดียค่ะ ล่าสุดนะคะกิ๊กมีโอกาสได้ไปทานพลาปลาทูน่าที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งมาค่ะแหมอร่อยมากๆเลย ก็เลยจำรสชาติอยากจะลองกลับมาทำเองนะคะ โดยวันนี้กิ๊กมีผู้ช่วยก็คือรอยไทยต้มยำน้ำใส